สำหรับฉากจำของภาคนี้ก็ยังมีอยู่ไม่น้อยเลยครับ เช่นฉากกาวตาช้าง เป็นอีกหนึ่งฉากที่น่าอับอายและติดตาตรึงใจที่สุดของจิม ที่แสดงให้เห็นว่าต่อให้โตขึ้นแค่ไหน ความซวยก็ยังคงตามติดเขาไปทุกที่
เคซี่บอลติดแน่นทนนาน
ฉากฝึกซ้อมกับแตร ความพยายามของจิมที่จะพัฒนาฝีมือบนเตียง โดยใช้เครื่องดนตรีเป็นอุปกรณ์ การพัฒนาความสัมพันธ์ของจิมและมิเชล จาก One Night Stand ในภาคแรก ภาคนี้เราได้เห็นมุมที่ลึกซึ้งขึ้นของทั้งคู่ มิเชลได้กลายเป็นคนที่เข้าใจจิมมากที่สุด และประเด็นที่น่าสนใจจาก AmericanPie 2 ก็ยังมีอยู่ครับ หนังพูดถึงมิตรภาพ ในวันที่แต่ละคนแยกย้ายไปใช้ชีวิตในรั้วมหาลัย ซัมเมอร์ครั้งนี้จึงเป็นการตอกย้ำความสำคัญของบ้านและเพื่อนเก่า ตัวละครเริ่มมีความซับซ้อนขึ้น พวกเขาไม่ได้คิดถึงแค่เรื่องเซ็ก แต่เริ่มมีความสัมพันธ์ที่จริงจังและความรับผิดชอบเข้ามาเกี่ยวข้อง สำหรับหนังภาคนี้เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จมากครับ หนังทำรายได้ทั่วโลกไปมากกว่า 287 ล้านเหรียญ จากทุนสร้างแค่ 30 ล้าน ซึ่งเป็นตัวตอกย้ำความสำเร็จของแฟรนไชส์นี้เป็นอย่างดี
<laughs> โอ้ เยี่ยม